ผมเองนะครับได้ดิ้นรนที่จะต้อง ทำงานศิลปะเพื่อให้ได้มาซึ่งผลกำไร แต่ทีนี้จากการเหน็ดเหนื่อย จากการที่เราใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรา โดยผ่านความคิดของคนอื่น มันทำให้เราไม่มีความสุข ถ้าความสุขของเรานะครับ มันอยู่ที่ว่าสิ่งไหนที่เราได้ทำตามความถนัดของเราอย่างเช่น ผลงานศิลปะ แล้วก็เราได้มีโอกาสถ่ายทอด ความรู้หรือว่าผลงานให้เด็กๆ มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือการแบ่งปันความรู้สู่เด็กๆที่ด้อยโอกาส นะครับ เป็นการเติมพลังเติมความรู้สึกที่ดีๆ โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะนะครับ เป็นทางออกอย่างหนึ่งที่เด็กๆจะได้ผ่อนคลาย ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ความรู้เหมือนขุมทรัพย์ทางปัญญา หาซื้อไม่ได้หรอกครับ ความสุขจากการที่เด็กๆได้ถ่ายทอดจินตนาการ การแสดงออกโดยผ่านการสร้างสรรค์ผลงาน มันเหมือนพลังอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราหยิบโอกาสที่ดีๆให้เขานะครับ โดยการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน ก็น่าจะทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ ผมคิดว่า ความพอเพียง คือการรู้จักตนเอง รู้จักประมาณตน ตามกำลังที่ตนเองมีอยู่ ตามสถานการณ์ที่พอดี แต่ที่สำคัญนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆถ้าทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ถือว่าน่าจะพอเพียงแล้ว